จิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนมีอีโก้เสียใจที่สุดที่ไม่มีคุณ การที่คุณจะทำให้ใครก็ตามแต่ อยากคุยกับคุณ อยากตอบแชทเขาต้องเห็นว่าคุณมีองค์ประกอบสามอย่าง คุณต้องโชว์ถึงความมั่นคงเกี่ยวกับความมั่งคั่งของตัวเอง คุณต้องโชว์ว่าคุณมีความมั่นคงในการที่คุณรักตัวเอง คนมีอีโก้จะรักคุณมากๆครับ คือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพแบ่งเป็นสองโซนครับ สุขภาพกายกับสุขภาพจิต คนมีอีโก้เกลียดที่สุดคือพวก toxic คุณน่ะเป็นคนทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่มีความสุข เรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาต้องรับผิดชอบความสุขของเราเอง ทั้งทั้งที่ตัวเราเองทุกคนมันต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมารับผิดชอบ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับ พูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับ บางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับ แต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับ แต่พูดเป็นนะครับ หรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับ แชทเงียบตลอดเลย เขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับ วิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับ วิธีการแชท วิธีการคุยนะครับ ที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับ แล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับ หรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับ รวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับ ลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหาร แต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาพูดไม่เป็น เขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไง คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลา มันเหวี่ยงเราตลอดเวลา มันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับ มันมองว่าเออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับ ถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณ คุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิต เวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี สองพันสิบ เนี่ยนะการศึกษาเพราะว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับ หรือการเล่าเรื่องนะครับ หรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลา เพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับ คุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเอ่อคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า ห้าร้อย ประโยคเลย คุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับ เอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับ ซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า ห้าพัน ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ ไลน์ แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้งห้าร้อยประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงสิบท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ